หนุ่มวิ่งหนีเข้าป่ากกหลังถูกจับได้ขโมยของในร้านสะดวกซื้อญาติตามหาหลังหายตัวไป 3 วันพบเป็นศพมีร่องรอยถูกสัตว์เลื้อยคลานกัดเมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 พันตำรวจโท นราธิปสุทนรองผู้กำกับสอบสวนสภ.บางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งพบชายเสียชีวิตอยู่ภายในป่ากกด้านหลังหมู่บ้านสินธิวาทิวานีม.2 ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยาไปให้การสนับสนุนที่เกิดเหตุพบเป็นลานดินกว้างติดกับด้านหลังหมู่บ้านสินธิวาธานีลักษณะมีบ่อน้ำเป็นป่ากกขึ้นอยู่หนาแน่นมีความสูงประมาณ4 เมตรมีกลิ่นซากศพคลุ้งไปทั่วภายในป่ากก ซึ่งเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่พบศพผู้เสียชีวิตเป็นเพศชายสภาพศพนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อแขนยาวสีดำที่ถลกขึ้นมาจนเห็นแผ่นหลังมีรอยสักที่แขน และขามีรอยถูกสัตว์เลื้อยคลานกัดกินบางส่วนเหลือ แต่กระดูกคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ3 วันยังพบตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่เดินวงเวียนไปมาใกล้กับศพที่พบญาติญาติพร้อมเจ้าหน้าที่ต้องมาคอยไล่แต่ก็ไม่ยอมไปไหน เจ้าหน้าที่ได้ลงไปนำร่างขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เนื่องจากความมืดประกอบกับเป็นน้ำมีโคลนต้องช่วยกันดึงขึ้นมาตรวจสอบตามร่างกายแขนขวาถูกกัดกินเหลือ แต่กระดูกที่น่องขาทั้งสองข้างถูกกัดกินมีรอยกัดแท้ตามร่างกายจำนวนมากภายในเสื้อแจ็คเก็ตพบกาแฟสำเร็จรูป1กระป๋องปลาส้มสำเร็จรูป1ถุงหมูหมัก1ถุงถั่วจำนวน2ถุง ซึ่งเป็นสินค้าของร้านสะดวกซื้อที่ขโมยมา นายสายชนจ่ายพอควรอายุ 47 ปีพี่ชายผู้ที่มาพบศพคนแรกรอพบเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่พร้อมกับให้ข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตที่พบคือนายคณาทิพย์จ่ายพอควรอายุ 44 ปี เป็นน้องชายตนเองติดตามหาน้องชายมาช่วงเย็นของวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีคนเห็นปีนกำแพงหนีออกมาด้านหลังหมู่บ้านสินธิวาธานีแล้วหายไปในป่ากกเมื่อเช้าวงเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมาประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยระดมค้นหาเมื่อวันเสาร์แล้วไม่เจอจึงหยุดค้นหาไป1 วัน แต่ตนตั้งใจจะมาหาทุกวันวันนี้ จึงมาเดินตามหาน้องชายจนพบร่างของน้องชายจำรอยสักเต็มแผ่นหลังได้ จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนเรื่องรายละเอียดของการที่น้องชายเข้าไปป่ารกมาก และไม่น่าจะออกมาได้หน่วยกู้ภัยมาช่วยกันค้นหาแล้วไม่เจอส่วนตามร่างกายที่มีบาดแผลน่าจะถูกสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่กัดนางสาวน้ำทิพย์ขุดปิ่นอายุ 37 ปีกล่าวว่า เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนตนเองเลิกทำงานกลับมาถึงบ้านก็ 2 ทุ่ม แต่แชทคุยกันตลอดจน 6 โมงเย็น ก็ไม่มีการตอบกลับคิดว่าคงพาหมามาซื้อไก่ย่างรอเขาตามหาแล้วไม่เจอจนถึง 3 ทุ่มจึงโทรไปสอบถามจากญาติบอกว่าออกมาตั้งแต่ 6 โมงเย็นแล้วแต่ตอนนี้ก็ไม่กลับมาเสียทีตอนแรกคิดว่ารถเสีย จึงยืมรถญาติขี่ตามหาที่ที่เคยพาหมามาวิ่งจนทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาติดตามว่าผู้เสียชีวิตได้ไปก่อเหตุหยิบสินค้า ภายในร้านสะดวกซื้อแล้ว ไม่จ่ายเงินทิ้งรถกับสุนัขไว้แล้ววิ่งงอหนี ปีนกำแพงหนีออกมาในป่ากกแล้วสูญหายไปหลังเกิดเหตุได้ช่วยกันตามหาแล้ว แต่ไม่พบส่วนผู้เสียชีวิตเคยทำงานโรงงานอุตสาหกรรม แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่างงานอยู่ไม่เคยก่อเหตุขโมยของหรือลักทรัพย์ ยังไม่ทราบว่าสาเหตุที่ไปก่อเหตุ เพราะอะไร เพราะวันนี้เป็นวันที่เขาต้องทำงานที่ใหม่วันแรกด้วย ด้านนายปัญญาชูมณีเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจกล่าวว่าตนเองได้รับแจ้งมีชายก่อเหตุลักทรัพย์ร้านสะดวกซื้อแล้ววิ่งหนีออกมาจากร้านปีนกำแพงหนี ลงมาในบ่อน้ำที่มีป่ากกขึ้นรกมีความสูงแล้วสูญหายไปทางญาติพยายามติดต่อตามหาแล้ว ไม่พบจึงได้มีการประสานของกำลังระดมกำลังช่วยกันตามหาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันเสาร์แต่ไม่พบมีรอย แนวกำแพงเป็นป่าราบพยายามค้นหาใช้โดรนบิน ก็ไม่พบร่องของการหลบหนี ไม่มีรอยต้นปรือล้มหรือแหวก การค้นหายากลำบากมากเพราะช่วงกลางบ่อน้ำลึกมาก และพบเห็นมีตัวเงินตัวทองหลายตัวขนาดใหญ่สันนิษฐานว่า ผู้เสียชีวิตน่าจะเดินหลบหนีจนหมดแรงไปหรือถูกสัตว์มีพิษกัด หรือจมน้ำกลางบ่อหาทางออกไม่ได้แล้ว จนถูกสัตว์เลื้อยคลานลากศพมากัดกินที่บริเวณคันดินริมบ่อจนมีญาติมาพบดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้เจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยานำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดปทุมธานี ก่อนจะมอบให้ญาติรับร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีทางศาสนาต่อไป